ขอผมอยู่ที่นี่กับพวกคุณด้วยได้ไหมอะระหว่างที่รอจะไปผุดไปเกิดอะ
โอเค พวกเราอนุญาต
คุณรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าผมเป็นใคร
สนับสนุนโดย เนสกาแฟ ทรี อิน วัน แบรนด์เม็ดผสมสารสกัดจากใบแปะก๊วยและโสม
ผมบอกแล้วว่าลูกผมเนี่ยกำลังจะฟื้นเนี่ย
นายสังฆา
โยมคิดว่า วิธีที่จะทำให้ดวงวิญญาณของคุณพ็อปเนี่ยไปสู่สุคติได้ ก็คือ ต้องทำให้ความทรงจำของคุณพ็อปกลับมา
เออเดี๋ยวเจ๊กลับก่อนนะเพราะว่านัดกับเพื่อนเอาไว้น่ะ
ครับ
เด็กๆไม่ต้องกังวลอะไรนะมีปัญหาอะไรก็โทรศัพท์หาเจ๊นะ
ครับผม
จ้ะไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
จ้ะ
นี่คุณพ็อปหายไปอีกแล้วใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
ถ้าคุณพ็อปอยู่นะพวกเธอคงไม่นั่งเงียบงี้หรอก คงโดนแกล้งมาแล้วล่ะ คุณเลครับ แกล้งให้ตกใจ
อืม ฉันก็คิดว่านายมองเห็นพ็อปอีกคนซะอีก
แต่ก็ไม่แน่นะอยู่ๆฉันอาจจะมองเห็น แบบพวกเธอก็ได้ใครจะไปรู้ เขาเรียกว่า มองเห็นทีหลัง ดังกว่าไงล่ะ
นี่ เล่เรื่องที่คุณพ็อปหายไปเนี่ย เกี่ยวกับแหวนวงนั้นด้วยหรือเปล่า
ก็เดาว่าน่าจะใช่นะคะ
นายสังฆาไอ้
ตอนนี้แหวนอยู่ที่หมวดบูใช่ปะ
ค่ะ หมวดบูเขาจะเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็สืบหาประวัติของแหวนวงนั้นด้วยค่ะ
หรือว่า ตอนที่คุณพ็อปมีชีวิตอยู่เนี่ย เขาเป็นนักดนตรีร็อก
นักดนตรีร็อกเหรอ
น้องติล็อก
เออพวกร็อกเกอร์ไง
อี ไม่ดีมั้ง
อืมหนูจะเป็นอย่างนั้นนะรับไม่ได้อ่ะ
งั้น ก็อาจจะเป็น แหวนประจำตระกูล
ไม่มั้ง
อืม แต่พี่ว่า น่าจะเป็นแหวนแต่งงาน
อ๋อ
แหวนหัวเสือเนี่ยนะคะ
อืมไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็น แหวนรุ่นโรงเรียนเก่าก็ได้ โอ้
โรงเรียนอะไรคะ
ไทเกอร์วิทยาคม
<laughs> ฮาแบบวิถีไทเกอร์วิทยาคมมีไหนเล่าไม่มี ออกมา แกอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ ฉันบอกให้ออกมาไง ทำไมแกต้องฆ่าคุณโยมด้วยอะ ออกมาคุยกันดิ ฉันจะตามหาแกให้เจอ ฉันต้องรู้ความจริงให้ได้